สปสช จับมือเครือข่ายโรคไต ยกระดับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย สิทธิ์บัตรทอง ฮู้บ่ว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช ร่วมกับเครือข่ายโรคไต พัฒนาระบบมาตรฐานการดูแลรักษา ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ให้มีคุณภาพ ครอบคลุม และเข้าถึงได้ทั่วถึงแล้วเด้อ โดยเฉพาะการล้างไตทางช่องท้อง ซึ่งถือกำหนดให้เป็นทางเลือกแรกสำหรับการบำบัดทดแทนไต เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย พร้อมเดินหน้าสร้างระบบป้องกัน และชะลอการเกิดโรคไตวายเรื้อรัง ผ่านการคัดกรองเชิงรุก การให้ความรู้แก่ประชาชน และการดูแลต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ เพราะสุขภาพไตดี เริ่มต้นที่การดูแลอย่างถูกต้อง สอบถามเพิ่มเติมโทร สายด่วน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือสิทธิเพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิด และตลอดช่วงชีวิต ให้มีคุณภาพและทั่วถึง